ตัวแล้วน่ะหน้าขาวหน้าวอกวอกอ่ะเออปามี่นั่นน่ะหน้าวอกวอกอ่ะปามี่ถอยปล่อยแล้ว
เป็นอะไร ไหนอะ
ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ไมเคิลไมเคิลไมเคิล
ไหนวะ
เฮ้ยเขาไม่เอาชุดไฟนี่นายเราอยากลองเซ็ตกระโดดไวใช่นายต้องมาให้เราเป็นหุ่นทดลอง เราอยากกระโดดไว เราจะกระโดดเป็นจิงโจ้ให้นายดูนะ ตรงนี้หนูได้ยี่สิบรอบ หนูวนวน
ยี่สิบรอบ
ขอโทษวะ ดูดได้ไงวะ
ผม
เดี๋ยวกัน คือไวครับ
มาจากไหนวะ
เฮ้ยเรามีที่ให้ลองแล้วว่ะ
<laughs>
นี่มันคือแมส แอล ที อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่มึง โอ้กั้นหน้าต่างไอ้สัตว์กูแตกเลยแบบเนี้ย ไม่เห็นจะกระโดดไวเลย เบิร์กหลอกเด็กว่ะ
คุณเอา เบิร์กกำหมัดเหรอ
ใช่กำหมัดกับแมว ไม่เห็นจะไวเลยเพิ่งหลอกเด็กอีกแล้วว่ะ
เฮ้ย ทำไมคุณ คุณไลท์ทำไมคุณปั่นไฟระเบิด
ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิด
หลายรอบแล้วเนี่ย อย่าผมเห็นคุณปั่นระเบิด
ไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ย
ไม่เห็นจะไวเลย
ตื้อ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 
คือเลิกดูดเพื่อน
โหเพลงโคตรมันเลย ผมไปช่วยผมไป ทำไมหน้าพี่แอนแสบอ่ะ
พี่แอนถ้าหน้าหนูนี่คือสนามบอลเตะบอลกับหนูเปล่า
เอ้ยตีแบดได้ไหมอ่ะ
ได้วอลเล่ก็ได้ตรงนั้น
เฮ้ยวอลเลย์บอลมากำลัง
โอ้โห
กำลังมา เฮ้ยเอา killer มาด้วยป่ะน่ะ ตื้อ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 
คือเลิกอยู่กับเพื่อน
ยังยังยังจะวิ่งไม่หยุดอีกมาฮิวก่อนเร็วๆ
หนูมีตำมาดหนูมีตำมาด
อ๋อมาตามมา คุณเก้าเก้าไว้ก่อนดี เดี๋ยว killer มาจะได้คุณมีกล่องพยาบาลนี่
หนูจะเอากำหมัดไปกระโดด
ก็เก้าเก้าไว้ไง
ก็หนูไม่อยากเป็นไง
เยอะเยอะเออ จะได้มีแรงปั่นไฟเพลงมันมัน ดีจัง
เฮ้ยมันขึ้นไปข้างบน
คุณมาดีกับผมไหมอะ
มันขึ้นไปข้างบน เฮ้ย ไอ้สัสเฮีย killer แม่งอย่างเออเลย
ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
เอา
อุ้ย
เด็กส่งพิซซ่ามาแล้ว
คุณวัฒนาทำให้ปั่นช้าไหม
เด็กส่งพิซซ่ามาแล้ว
ไม่หนูมีตำหมัด
เด็กส่งพิซซ่ามาแล้วอยู่กับผม
คุณอยากมาดีกับเขาไหมเขาถาม ตึ๊ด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 
ทำไมเวลาเปิร์กแมวมันเด้งมัน มันขึ้นมา
ได้อีกรอบหนึ่ง รอบนี้ต้องพับละ
แปลว่าอะไร คือแปลว่าอะไร ก็คุณบอกว่าดีจังใช่ไหมคุณบอกว่าตื้อจังเหรอว่าคุณอยากมาตื้อตื้อกับเขาไหม คุณมาหลังแทงน้ำ
เอ๊ะทำไมมันไม่เป็นไวเลยวะ
ซ้ายบนซ้ายบน
มันก็ไวอยู่นะ
อยู่กับผม
มันก็ไวอยู่
ไอ้เหี้ย มันมีนี่ไว้ทำไมเนี่ย รูเหี้ยอะไรวะ
ผมบอกตื้อจังก็เขาก็ถามว่าจะมาตื้อกับเขาไหม
อย่ามอง อย่ามามองไม่ให้มอง
<laughs>
อ้าวเหี้ยโดนหลอกไฟ
ก็ตอนแรกเขาพูดผิดไงเขาก็ถามซ้ำแล้วว่ามาตื้อไหม
ที่ผ่านละเสียไม้ เสียไม้เลี้ยง
เดี๋ยวเอ้ย
เดี๋ยวมันดูขี้กากที่หลังหนูดีดวงใหญ่มากๆเลยมาดูดิ
ทั้งตัว
เฮ้ยพี่แอน
ฮะ
ขี้กากหนูดวงใหญ่
แอบแอบไว้โอ้ผมเห็นแล้วผมขยงว่ะ
นี่ลายผีเสื้อด้วยวะ
ไหนวะ
นี่ขี้กากรูปผีเสื้อ
เพื่อนไปช่วยป่ะ
อันล่างอันตรงกลางหลังอะ
ขยงว่ะ น้องไรเพื่อนไปยังครับ
ได้เลย
ยังฮะ
เพื่อนเจ็บ หนูมาจามู
มีคนมาหาผมแล้วฮะ
เรา อันนี้ไม่ได้ทำให้ฮิวไวใช่ไหม
มันทำทุกอย่างไวหมดเลยนะไอรีไซเลนอะ
เปิดความบัตร
มันไวแค่มันติดทนายคุณคะ
อ๋อ
เฮ้ย
เออมีธานานี่หว่า ธานาก็แค่ perk หลอกเด็ก
กูจะได้ใช้เข็มแดงไหมเนี่ยวันเนี้ย
ถามว่าเพื่อนไปช่วยไหมเพื่อนหัวกูโดนไล่อยู่
มา มาไล่กูหน่อยมา
นี่พี่แอนดูนะหนูกระโดดไวปะ
แน่จริงมันก็มาไล่กูมา
ได้ดิวะ
ไม่หนูถามว่ากระโดดไวไหม
<chuckles> แหมย้อย
ไอ้เหี้ยไม้มันเล็กเสียแล้ว
มึงน่าจะกระโดดได้พื้นที่อื่นอะ <chuckles>
ก็พี่แอนอยู่ตรงนั้นหนูจะให้พี่แอนดูไง
เด็กเปรต <laughs>
โอ้
พี่แอนดูดิ ดูหนูดูหนูกระโดดสองดูหนูกระโดดขาเดียวหนูนะ ไหวปะ
เออเพื่อนบอกมึงไปดิมึงไปดิ
เนี่ยไวปืน <laughs> หนูจะให้ดูไง
ขี้อวดอ่ะ โดดก็ช้ายังไงก็โดนตีอยู่ดี
ไม่โดน ดูมันจะกระโดดทันที่ไหนดูดูดู
ไปเปิดประตูไปเปิดประตูนี่ไปเปิดประตูไปเปิดประตูเร็วๆไปเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูเออเออเปิดประตู
ดู อย่างเงี้ยมันกระโดดทันที่ไหน
โอ้โห
เปิดประตูประตูประตูเออ <chuckles>
เพื่อนมาเราหิวให้
อย่างโร่ง
ไปดิไปดิไปเปิดโอ้เพื่อนออกมา นี่มันเปิดไว้ออกมาให้อีนี่มันเปิด
โอ้โหไอ้สัตว์
อย่าแตะอย่ามาจับอย่ามาแตะอย่ามาต้องอย่ามาต้องอย่ามาแตะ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 
อยู่กับผม
อย่ามาแตะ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 
อยู่กับผม
อย่ามาแตะอย่ามาแตะอย่ามาแตะ
ชี้หน้าไปหนึ่งที แล้วก็ ไปแล้ว
เอ้ยสวัสดีอาร์ตครับ
ไปแล้ว
อ้าว
โอเคเจอกัน
<laughs>
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอกับฉันวันนี้เรานัดกัน
ตืดตืดตืด
ปุ๊บ
ตืดตืดตืดอ้าวเฮ้ยมีคนโดนจับแทงว่ะเฮ้ย
เอ้า
ไปดีกว่า
เจอกัน เจอกัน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  เจอกัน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 
ตืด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  <chuckles> เพลงอย่างตืด
I know that you're mine, but I wish we could pause and press rewind. When I'm not with you, boy, you got me hoping for a redo. Might run out of time, so why can't we just pause and press rewind? When I'm not with you, boy, you got me hoping for a redo. I know that you're I know that you. I know that you're mine.